กันนี่
นี่ไปอะไรนะ
ไม่ใช่เพี้ยนกันดูแล้ว
เจ๊นะ
นี่ว่าใช้ไทยนะอันนั้นที่ไหนผมบอกว่าอันนั้นกิน
พี่
เฮ้ย
ข้าวกินหมู
เออ
ไอ้เจ้านี่
เออ
มา
อันนั้นกินยันท่อ
เฮ้ยเพื่อน
ก๋วยเตี๋ยวกินที่ไหนอ่ะ
เพื่อนเชิญ
ชนชนชน
เดี๋ยว
ชนอย่างนี้
นี่ yesterday อะ
โอ้ย
เล่นเลยเขามิ่งอะ
ดูดิพม่าชนไทยนี่ดู
เพื่อนเพื่อน
พม่าชนไทย
สวัสดีครับ
ไอ้เด้ สวัสดีครับ
นี่ พี่
สวัสดีครับ
ชนกับนั่น
สาวยังคิดถึงอยู่
พี่สาวโอ้โหพี่สาวพี่โอ้ไป
ยิบหายควาย
จะไปไหน
เฮ้ย
อันนั้นอยากคุยกับคุณ
เฮ้ย พี่สาวยัง
อันนั้นบอกว่าคุณอ่ะโกหกมามากโกหก
ไม่ใช่อันนั้นกู
โกหกพี่สาวยิบหายเขาถามอยู่เพื่อนไปไหนนะทุกวันนี้
เพื่อนนี่ไปไหน
เออโกหก
เอ้ยไม่ต้อง
เอ้ยพม่านี่ชอบโกหก
เอ้ยไม่ต้องไปแบบ
แล้วพอมีกินอ่ะมีป่ะ อะไรนะมาชิบูอะไรมา มีไหมอีบอกมาชิบู
ไม่มีไม่มี
ไม่มีมาชิบูพม่าพูดมาชิบู
นี่ชอบหลอกเว้ย
อีหลอด
หลอกเยอะๆพี่สาวเขาอะ
อีหลอด
เฮ้ย
พี่สาวเขาบอกว่า เอ้าเพื่อนไปไหนเขาว่า ชิบหายแล้วเพื่อน
นี่ ไม่ใช่นี่
ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงใช่ไหมนี่
นี่นี่ไม่ใช่ หลายปีไปประมาณ3 ปีก่อน
เดี๋ยวเขามานี่มันสอน
เฮ้ยเอาเมียแก่ดิใช่ไหมเอาเมียแก่
ฮะ แบบ
ไม่
อายุเขาก็
เจ๊อีชอบเมียแก่อีบอกเมียแก่ดี
เขารู้ดีกว่า
เข้ารู้ดีกว่าไอ้เหี้ยเข้ารู้ดีกว่า ไม่หลอดนะไม่หลอดพี่หันนะ
รอดแล้วแก
อีชอบเมียแก่อีบอกอีชอบเมียแก่นี่นะนี่คือ
นี่
นี่
นะพี่คุยใครพี่คุยใคร
เจน เบียนเห็นกัน
อะ
คุณนั่นที่นี่คุณนั่นไม่คุณนั่นสามคน
พี่คุยใคร พี่คุย โอ้ยเฮ้ยแย่แล้ว โอ้ย
จินว่ะ คุณชอบเมียแก่คุณไม่ชอบเมียเด็กอ่ะ เมียเด็กๆเอา
ผม
ไอ้นี่
ไป
ชอบประมาณอายุ18 20
นี่ไม่เอาชิบหายควร
อายุอะไรอายุ18
เอา 40 นู่น
18 20
24แล้วคุณอายุเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
40
ผมอายุ42
42 42ชอบ18อ่ะ ดู เดี๋ยว
มันน่ะ18ชอบ42
ใช่ถูกไอ้นี่
อ้าวได้
ไอ้นี่ถูกเลยชิบหาย นี่ชอบกินของแก่
เฮ้ยไม่ไอ้นั่นบอกคุณชอบกินของแก่จริงๆบอก
เชื่อกูจ้ะ
นะ
ไอ้พวกดูหนังโป๊เยอะ
นี่ 10 ปี10 ปีอ่ะมีลูกอยู่หนึ่งคน
โอ้ผมทำ
เอาเมียแก่ไปอย่างงี้
ไม่ใช่ผมทำเป็นนี่เมียแก่แล้วเข้าใจป่ะ
ไม่เป็น
แล้วเมียแก่คุณหรือเมียผิดทีนี้ ผมจะ <laughs> ถามว่าคุณผิดหรือเมียคุณผิด นะ
เมีย
เมียผิดอ่ะ ถ้าเมียผิดทำไมคุณไปเอาคนแก่
นี่ นี่เพี้ยนมีลูกกี่คน
นี่เพี้ยน
อ๋องั้น
นี่ทีนั้นเนี่ยเพี้ยนเพี้ยนอะไรอะไรไม่เทคใจเพี้ยน
อ่า โอ้ก็บอกนี่แต่แก
นี่เพี้ยนมีลูกกี่คน
ประมาณ4คน
เออ
3 4นะ
นี่กี่คน
นี่แหละพม่าพูดไทยได้แหละมันก็ไม่ลำบากใจเลยฮะ
พี่สาว
นี่เพี้ยนนะนี่
นินทาไม่ได้เนี่ยนินทาไม่ได้ไอ้เจียวเนี่ย
เพี้ยนเพิ่งมีคนเดียว ชิบหาย
นี่ อีก20 ปีได้3 10 ปีเลขหนึ่ง
อืม
ยิบหายเอาเมียแก่เป็นอย่างนี้ไม่ได้ลูก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมทำเป็นผมทำเป็นนี่ไป
เมียแก่น่ะลูกไม่ค่อยได้ยิบหาย
จริงป่ะ
เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
เข้าใจหรือไม่เข้าใจ
ลองถามมันว่า
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
ไงที่ลูกมึงหน้าตาคุณลองถาม
เฮ้ย เฮ้ยลูกนั้นหน้านี่เหมือนกันไหม
ไม่ใช่
เซม
นี่
เฮ้ยนี่เนี่ยหน้าเหมือนคุณไหม
น่าไม่งั้น
เหมือนไหม
ผมทำแล้วที่ไปก็เหี้ย
ตัดเดียวมันบอก ตัดเดียว อาม่ารู้มากเลย
เฮ้ย ยิบหายด่าไม่ได้เลยอ่ะ
อ่ะ
ไม่ต้องได้
ด่าภาษาไทยไม่ได้เลย
ไม่บอกนั่นลองถามมันว่าหน้าตามันคือมึงหรือคือคนขับบ้านประมาณนั้นนะเขาบอกภาษาลาวกัน
นี่แหละเฮ้ยเข้าใจไหม เฮ้ยหน้าตาลูกอ่ะ
มันฟังมาหูภาษาลาวแก
หน้าตาลูกอ่ะ
หน้าตาลูก
เหมือนคนไหม
ใช่ใช่
ไม่ใช่เหมือนคนข้างบ้านนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยผมทำไม่ได้
ผมจริงๆเดี๋ยวบอกผมจริงๆ
นี่100%
นะ100%เขาบอก100%
จิมมูกุนจิมมูกุนเพี้ยนเพี้ยนจิมมูกุน
นะ อันนี้
พี่เพื่อนเอาพริกออกดิ
ไม่เอาไม่เอาไปไม่เอาทิ้งไปนี่คลามหมดหมด
โอ้ใส่
มูมดมูมด
นี่ใส่พริก
โอ้ยทิ้ง
เดี๋ยวอ่ะ
นี่
ง่ำนะเมื่อวานนะไปนะฝนตกนี่ไม่ได้กลับเลย
บ่ ก็
เฮ้ย ที่บ้านสบายดีไหม
สบายดี
ใกล้ๆที่อันนี้ระเบิดไหม
เฮ้ยเมียมึงข้ามมาเปล่าข้ามมาฝั่งไทยเปล่า
บึ้มบึ้มเลย
ไม่ข้าม
ไม่ข้ามอ่ะ
ไม่มันทำแต่พวกกะเหรี่ยงด้วยว่ะ
ใช่
Cut very far.
เฮ้ยไอ้ ไม่จะพูดอะไรวะ
กินไส้โดนตัดอ่ะ เอาไส้
No, because the Min Aung Hlaing should do the outside.
อ่า
I stay in Myanmar, inside the downtown is Yangon.
Yeah.
อ๋อ
They cannot shoot.
เฮ้ย
Yeah.
ย่างกุ้งไม่ใช่เมืองหลวงแล้ว
เอาไส้เอาไส้อีชุดอ่ะ
Because army one day minimum 200 people die. Army
Yeah, I saw already.
อ่า
every day
Yeah.
200 people die.
Yeah.
เป็นที่วะ
Because our people have a gun ready.
Well, people got gun. Then have somebody send money, then he can buy gun.
อ่า ค่อยไปงวดก่อนนะ
Support to.
Sure, I never go home.
ไม่ข้ามไปบ้านมันนะ
Thailand, you also you rich.
Yeah, I saw already. YouTube also every day I see.
แม่น้ำตะนาวสี่อ่ะ
Every day, every day, the fucking Min Aung Hlaing people
อ่างพวกกระเย็น
die about 100 plus
เรามั่งป่า
That you happy or not? มินอองไลอามีได้อ่ะ I so happy
ที่ว่ามันไม่ฆ่าประยุทธ์
นะ ประยุทธ์หลันเจ้า fucking ประยุทธ์อ่ะ
แต่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวบ้านนะยูทูบวันเนี่ยเนาะ
ผู้หญิงกับเด็ก ฆ่าหมด
YouTube later I show you
ဝသားရဟိုဟိုဝသားပြုတ်တော့ဝေ
เฮ้ยมาเฟียกันมาละบาเดี๋ยวบ้านมินอองไลอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมินอองไล friend กันหมดเลยอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
นี่พม่าจะพ่อออกมา
เว้ย
นี่พม่าจะพ่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวเว้ยแฮปกูย่าเนาะ go back
จริงจริง
ဒီဖိုင်ဒီပချက်
ฮะ
ဖိုင်ဖုံလုံးလုံးခလိုက်နာတင်ကွရအနီ ယာတာဖုံဒီ
อ่า
เออชิบหายไม่
ကတော့ တမလိုက်ရ เอาလိုက် ဟို တာရီ ရ
อ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย นี่นี่อยู่พม่าพูดไทยเลยเนี่ย
ဖိုင် နေစ ဒီဖိုင်ရ
เนี่ย
အနီယာ ဒီဖိုင်တာဖုံ
เอ้ยเอาอันนี้ใส่หน่อยเดี๋ยวตกน้ำชิบหายกล้วย
น่ะ
မတော့
ไม่ตอดไม่
ဒါ
นั่นตอนนั้น
ตอด
นี
ผมไม่ตอด
นี่ใส่กงใส่กงใส่กง
ไม่ต้องใส่
ใส่กง
ผม
อ่ะတော့တာนี่มาเป็นไรเนี่ย
ไม่ตอดผมไม่ตอดจริงๆ
ဝသား ပြုတ်လို့အိုးပမာလေ
เฮ้ย
ဟိုအပြာရောင်ရှိတယ်
นะ
တဲ့ the boy is blue color painting
มึงด้วยบ่านี่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
one whatever you can
มันยากเห็นล่ะ
โกย่าแฮะมาหรอกโกย่า
ဝသားပြုတ်တော့အိုး
ဒီဘိုင်ဒါဖုံး ဒီတူတူတဲ့
เออ
ด่าผม
เฮ้ย
အပေ ရောင်ဆို
นี่นะ
เฮ้ยด่าตก
เฮ้ย
မင်းမျိုးမမလားတရောင်းစား
เฮ้ย
เจ้
เว้นโนเป็น
พม่าสามไทยสามอย่างนี้
Family นี่มีออนไลน์อ่ะ
อ่ะไม่เอาเลย
มีออนไลน์ family
ไอ้นี่มันใกล้มาเฟียจะพ่อ
กี้เขาอุ่นพี่น้องเอ้ยมีโอกาสได้มาคุยกับไอ้พม่าแล้วก็3 ต่อ 3คุยกันสนุกสนานเนาะครับเนาะ
ต่อไหม
ยังยกตัวอย่างว่า
เออ
อันนี้เป็นเซียนไก่ตี
นี่เพียน
เพี้ยนจริงๆเพี้ยนแล้วบาทเหลือพม่าตัวนึง
เอา
ว่าไล่กูเลยยี่ว่าเอาเพี้ยน
บาทนี่ นะ โอเคโอเค
เอา
มึงเพี้ยนกูมานี่
ตรงนี้เดี๋ยวจะ
อ้าว
อัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะกับบ่ได้มีอะไรอย่างเนาะเพื่อความสนุกสนานซื่อๆครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์โอเคครับผม
ถ้าไม่แชร์ก็ไม่ต้องตาม